สวัสดีครับ อยู่กับผมใน Juno On PlengThai นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Collection ของวง Potato VCD Karaoke นะครับ และ ดี วี ดี และ DVD Karaoke นะครับ ขอเริ่มจากโฟกัสก่อนนะครับ อันนี้ตอบนี่คืออัลบั้มพิเศษของวง Potato นะครับ ซึ่งเป็นอัลบั้มสุดท้ายของพี่โน้ตก่อนพี่โน้ตออกจากวง Potato ไปครับ อันนี้คำว่า The Potato อัลบั้มโฟกัสนะครับ อันนี้จะเป็นเคียมแกมมี่ Home Karaoke Home Use Only อันนี้คาราโอเกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆของวง Potato ซึ่งเป็นภาพเป็นภาพการ์ตูนอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นคาราโอเกะจะเป็นตัว เค นะครับ สันปกก็จะเป็นปกคว้าเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปพี่ปั๊บ พี่โน้ตครับ แล้วก็พี่โอม อันนี้ก็คือพี่วินแล้วก็พี่บอมนะครับ อันนี้ก็คาราโอเกะนะครับ อันนี้จะเป็นมิสครีม รายชื่อเพลงมันจะเป็นอัลบั้มที่เป็นทำอะคูสติกด้วยนะครับ หลังจากอัลบั้ม Go On ไป ไม่ไปเมื่อไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงที่ผ่านมานู่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นตัว G จี เอ็ม Grammy เอ็ม จี เอ ครับ อันนี้จะเป็นกรกฎาคม สองพันสี่สิบเจ็ด นะครับ VCD Karaoke Potato อัลบั้มโฟกัสนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกับคล้าย ซี ดี Audio แต่ถ้าจะเป็น ซี ดี Audio มันก็ต้องใช้ภาพนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นชื่ออัลบั้มมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โฟกัสนะครับ อันนี้ก็จะ จี เอ็ม Grammy VCD Karaoke แล้วก็มันจะเป็นสายลุงกันอยู่เลยนะครับ ก็ The Potato อัลบั้มโฟกัสนะครับ Compact Digital Audio เอ็ม จี เอ ครับ ก็ ต่อไป โปเต The Potato อัลบั้ม Live นะครับ ซึ่งเป็นอัลบั้มที่สามของวง Potato นะครับ ก็ อันนี้ก็จะมีสมาชิกก็จะมีสี่คนนะครับ ซึ่งมีพี่โน้ตเขาออกจากวง Potato ไปแล้วนะครับ ก็ อย่างแรกก็คือมีพี่ปั๊บ พี่วิน พี่พี่บอม แล้วก็พี่โน้ตนะครับ ก็ไม่ใช่พี่บอม แล้วก็พี่โอมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำว่า The Potato ก็ มันจะเป็นรูปดาวอยู่นะครับ จะเป็นตัว K คาราโอเกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Suzuki Light Eat Action แล้วก็ จี เอ็ม Grammy Home Karaoke Karaoke Commercial แล้วก็ G จี เอ็ม Grammy เอ็ม จี เอ มีสครีม ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็ เพราะก็จะเป็นกันยายนเมื่อปี สี่แปดแล้วนะครับ ก็ จะเป็น The Potato Album Live ครับ วี ที ดี Karaoke อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ จะเป็นความว่า Life Go On นะครับ ก็ อันนี้ก็ใหม่ พี บี ซี คำว่า อันนี้คำว่า แผ่นนี้แผ่นแผ่นแผ่นนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกันมันจะเป็นรูปดาวแต่ว่าแต่ถ้าจะเป็น ซี ดี Audio มันก็ต้องใช้เป็นรูปวงกลมดาวเป็นปก เป็นดาวมันอยู่ด้านในเลยนะครับ แต่ถ้าจะ แต่ถ้าสีก็ไม่เหมือนกันอีกครับ ผมขอไม่พูดกันนะครับผมขออยู่เงียบๆไปนะครับ ก็ แผ่นต่อไป โปเต นี่คือ The Potato Album Sense นะครับเป็นอัลบั้มที่สี่ของวง Potato ก็ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้อุปบาไว้นะครับก็ผมว่า อันนี้ อุบบา แล้วก็ ทั้งสมาชิกเหลือ สี่คนนะครับ จึงที่เป็นอัลบั้มสุดท้ายของพี่บอมออกของพี่บอมด้วยนะครับก็ พร้อมเพลง พร้อมเพลงพิเศษชีวิตที่ขาดเธอ จากละครเกาหลีเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา อันนี้คำว่า The Potato Sense แล้วก็ มันจะใช้ชื่อคำว่า The Potato ก็ เป็นใช้ชื่อครั้งเป็นใช้ชื่อครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ แผ่นต่อไป อัลบั้มเซิร์ค Potato Circle นะครับ ก็ ชุดชุดชุดนี้ที่ย้ายมาอยู่กับ Genie Record ก็ Potato ได้เปลี่ยนเปลี่ยนมือกลองคนใหม่มาแทนพี่บอมนะครับ เปลี่ยนเป็นพี่ ได้เป็นพี่การเข้ามาแทนพี่บอมมือเข้ามาแทนบอมนะครับ ก็ ซึ่งซึ่งอัลบั้มชุดนี้ พี่พี่โปเตโต้ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่อย่าง Genie Record นะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปัจจุบันนี่เองนะครับ อันนี้ก็เจียม อันนี้ก็เป็นครบรอบยิ้มยี่สิบห้าปีเจียมแกมมี่นะครับ แต่ แผ่นต่อไป เป็นอัลอัลบั้ม Potato Human นะครับ ซึ่งจะเป็นอัลบั้ม ซึ่งจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายก่อนที่พี่ฟองเบียร์ไม่ได้ทำงานกับ Potato มานานและ เกือบแล้วครับ แต่ แต่แต่ได้เขาแต่พวกเขาได้ย้ายออกจาก Genie Record มาอยู่กับ V Record ที่ที่ร่วมงานกับพี่ฟองเบียร์นะครับ ก็ ทำให้สมาชิกลดเหลือสามคนนะครับ ตั้งแต่อัลบั้มชุดที่ชุด ชุดนี้ที่พี่วินได้ออกจากวง Potato ไปนะครับ แต่ แต่ทำให้เหลือสามคนเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีพี่ปั๊บ พี่โอมแล้วก็พี่การนะครับ แต่แต่ถ้าเป็นอัลบั้มย้ายชุดนี้มาอยู่กับค่าย V Record ที่อยู่กับ คุณ อยู่กับ ที่มีพี่ฟองเบียร์ ที่ที่ได้ นั่นเองนะครับ ที่เป็นผู้บริหารค่ายนี้ค่าย V Record นี่เอง นะครับ ขอพูดไม่ซ้ำเลยนะครับ ผมขอพูดไม่มากเลยนะครับ ผมขออยู่เงียบๆไป อันนี้ก็เป็นตัวแผ่นด้วยนะครับ เนื่องจากเพราะว่าทำ จริงๆไว้แล้วก็ยังเราไม่ได้ทำ Opening แล้วนะครับ ก็ มันจะมีเป็นปาก เลยทำให้เครื่องเล่น ไม่ทำงานเลยนะครับ เลยเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ อันนี้ที่ ที่เก็บ